แต่ถ้าวันไหนเอาอาหารจากปาริชาติมาขายอ่ะจะมาอุดหนุนอีกนะคะ
จ้ะ
นี่จากร้านปาริชาติหรือเปล่าคะ
พริกกับเกลือหนูทำเองเลยนะจ๊ะ อร่อยมากเลยนะจ๊ะโรยกับข้าวสวยร้อนๆกินก็อร่อย ลองซื้อไปชิมได้นะจ๊ะ พริกกับเกลือโบราณเลยนะ
โอ้ยวันนี้รับอะไรมาขายเนี่ย
พริกกับเกลือจ้ะวันนี้หนูทำมาขายเอง
แล้วมันจะขายได้เหรอ
อืมวันนี้ไม่มีอาหารเหรอคะ ตามมาจากในคลิปเลยนะคะเนี่ย
มีแค่นี้ละจ้ะ
นี่ก็อาหารจากร้านปาริชาติใช่ไหมคะ แต่ไม่เห็นมีป้ายชื่อร้านเลยอ่ะ
อ๋อ วันนี้น้องก็ทำมาขายเองเลยนะคะ
อืมเหรอคะ
กระปุกละสิบห้าบาทเองนะจ๊ะ ลองชิมไหม เอาไว้โรยกินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะจ๊ะพี่
ค่ะ
ลองชิมก่อนจ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
อืม
ไงจ๊ะ
เหมือนมะพร้าวคั่วเลยเนาะ งั้นเอากระปุกหนึ่งแล้วกันค่ะ
กระปุกหนึ่งนะจ๊ะ
ค่ะ
สิบห้าบาทจ้ะ
แต่ถ้าวันไหนเอาอาหารจากปาริชาติมาขายอ่ะ จะมาอุดหนุนอีกนะคะ
จ้ะ
สิบห้าใช่ไหม
จ้ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
แหม แค่สิบห้าบาทเองจะเอาอะไรนักหนา นี่คราวหลังก็บอกลูกค้าสิว่ารับมาจากร้านปาริชาติ จะได้ขายได้เยอะๆไง เดี๋ยวพี่อะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เอง
เลือดใหม่หัวใจนักปรุง สตรีมตอนใหม่ที่แอป Monomax ดูสดพร้อมกันที่ช่อง Mono ยี่สิบเก้า